ขออนุญาตหลวงปู่ใหญ่ ที่ศักดิ์สิทธิ์ แห่งบ้านยามกาน้อย ลูก หวดสุนทร กรมธรรมา
โทษนะคะ
ช่อง บ้านสีม่วงแชนแนล ขอถ่ายทำ วิดีโอ ในเทื่อนี้ ลูกเห็นปู่
มาเอาเงินอันนี้ขึ้นในนี่มัน
อยู่ใน YouTube ก็เลย ตั้งจิตอธิษฐาน ขอ บารมีปู่ขอให้มีโชคมีลาภ ในการ ถูกหวยถูกเบอร์ ลูกได้สมความ ตั้งใจสมความมุ่งมา่ปรารถนา ก็เลย มากราบปู่ เพื่อ มา แก้บนปู่ เพื่อมา ขอปู่ขอให้ ช่อง YouTube บ้านสีม่วงแชนแนลของลูก จงมีชื่อเสียงโด่งดัง ให้คนได้รู้จัก ทั่ว โลก ให้คนได้รู้ได้ติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ ลูกจะได้มาถ่ายทำ เพื่อจะเผยแผ่ บารมีของหลวงปู่ ให้คนทั้งหลาย ได้ รับรู้ ได้มากราบ ได้มาไหว้
ให้เพิ่นได้ทำมาค้าขึ้นให้ทำมาค้าขาย
ได้มาขอพร หลวงปู่
ให้บารมีปู่นำคุ้มนำคุ้มให้ปกปัก
มื้อนี้ ขออนุญาต
ทองสิลงสสแม่นบ่ชื่อใดสิลงสสนี่
ถ่ายทำ
เออ สุวัฒน์หาหอมเด้อเพิ่นสิลงสสน่ะอยู่จังหวัดขอนแก่นนับแต่มื้อนี้นาทีนี้ให้อีพ่อนี่ไปเบิ่งลูกเบิ่งหลานไปปัดไปไปเสียดบ้านหนีไกลๆให้เหลือแต่บารมีราศีผ่องใสย่างไปไสมาไสขอคะแนนใจให้อีพ่อนี่ซอยลูกซอยหลานให้ได้เด้อปู่เด้อเตรียมการไว้ไปจังใดมาจังใดอย่าขัดอย่าสูญอย่าจนอย่าทุกข์ให้ร่ำร่ำรวยรวยความซวยอย่ามาใกล้ศัตรูอย่ามาล่าวีขอบารมีอีพ่ออุ้ม
ตอนนี้
เจ้ามาหักมาหอม
แม่จำ
ราศีผ่องใสเด้อปู่เด้อบานนี้
เพิ่น ได้พา
แล้วอีแม่สิ
พี่น้อง
ไฟไฟ
ที่ได้มาอาศัยบารมีหลวงปู่ใหญ่เฮา
สามสิบเก้า อีแม่ ไฟสามสิบเก้า
พาเว้าพาว่าพา
ถวายปู่ นับแต่มื้อนี้นาทีนี้ให้ปู่ซอยลูกซอยหลาน
บา ในเทื่อนี้
สายเลือดโลหิตเพิ่นอยู่ทางใดให้
พี่น้องผู้ใด
ซอยอีแม่บ่สำบายน้ำแข้งน้ำขาน้ำหูน้ำตา
ติดตาม รับชม ทางช่องบ้านสีม่วงแชนแนลแล้วนะครับ
ให้ซอยลูกซอยหลานเบาหวานอีแม่เป็นก็ให้ซ ให้เศร้า
อ่า
กินข้าวหากินปลาสู่บานกิน
อยากมากราบ หลวงปู่ใหญ่เฮา
ตลอดปลอดภัยมาจุดนี้บ่ได้มาลบมา
ก็สามารถมาได้นะครับ อยู่ที่บ้านยามกาน้อย ตำบลบ้านธาตุ อำเภอเพ็ญ
แล้วเบาหวาน
จังหวัดอุดรธานีนะครับ
โอ้ยลูกยี่สิบปีค่ะ
ซึ่ง
แค่ปีสี่เจ็ดฉีดยา
หลวงปู่ใหญ่ของเฮา
ลงกะลง ขอให้แม่
มีความศักดิ์สิทธิ์ พี่น้อง เลื่อมใสศรัทธา
ให้
มาขอโชคขอลาภ มาขอ
เอาหากินปลา
สิ่งที่ปรารถนา
เบาหวาน ลุงอายุน้ำลูกน้ำหลาน
หลวงปู่ใหญ่เพิ่นจะให้ได้ดังความประสงค์ เมื่อเฮามาบา แล้ว เมื่อได้ดังความประสงค์แล้วก็จะมา แก้บน นะครับ ก็จะมาแก้บน ถ้าเฮามาจากอุดรธานี นะครับ ให้มาเลี้ยวทางแยกอำเภอเพ็ญ นะครับ ทางแยกอำเภอเพ็ญ นะครับ
เส้นทางเพิ่นนี่เด้อค่ะลางคนเพิ่น
ครับ ทางแยกอำเภอเพ็ญมาฮอดตำบลบ้านธาตุก็เข้ามาทางบ้านยามกา ถ้าพี่น้องมาจากทางหนองคายจะมาได้เส้นมาฮอดบ้าน น้ำสวยให้เลี้ยวทางเขามา ทางอบต.พ้นสว่าง นะครับ มาฮอดบ้าน สวยหลงแล้วก็มา อ่าข้ามสวยมานะครับ ก็จะมาบ้าน ยามกาน้อยนะครับ หรือจะไปทาง บ้านค่ายบงหวานบ้านนาฮีนะครับ ทางบ้านหนองหมื่นก็ข้าม น้ำสวยมานะครับ ก็มาทางบ้านจอมตาลก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดต้องการอยากจะมากราบมาไหว้มาขอพรหลวงปู่ใหญ่ของเฮา นะครับ ก็ขอให้ท่าน เดินทางตามเส้นทางนะครับ หรือว่าพี่น้อง ที่ติดตามช่อง บ้านสีม่วง แชนแนล ก็โทรสอบถามผู้ค้าได้ ศูนย์เก้าหนึ่งแปดหกสี่ ศูนย์เก้าศูนย์เก้า ศูนย์เก้าหนึ่งแปดหกสี่ ศูนย์เก้าศูนย์เก้า นะครับ ผู้ค้า มามา อ่ามาขอปู นะครับนะผู้ค้าบนอยู่ในช่องเพิ่น นะครับ ขอให้ถูกหวย